โอเค สวัสดีครับ ผมน็อต Mikoto Gamer นะวันนี้ก็อยู่กันในเกม Minecraft Island ฮะ โอเค วันนี้เราก็มาถ่ายกัน late ละ ตอน 3 ทุ่ม โอเค ก็อย่างที่บอกใน part ที่แล้วว่าจะมาสร้าง ฟาร์ม ทองนั่นเอง โอเค เดี๋ยวผมจะ warp ไปดูใน Redstone Test World ของผมก่อนนะฮะ ว่า ผมจะสร้างในรูปแบบไหน ยังไงยังไง โอเค ไปกันเลย โอเคฮะ เราก็มาอยู่กันใน Minecraft Test World ของผมแล้ว โอเค นี่คือรูปแบบที่1ที่ผมจะลองสร้างดู คือเป็นแบบ ห้องสี่เหลี่ยมแบบนี้ นะฮะ นี่คือแบบที่1 เราจะมีตรงกลางอีกนะฮะ คือทำแบบนี้3ชั้นทั้งหมดมันใช้บล็อก ไป 482 บล็อก หรือ 7.5 stack นั่นเอง โอเค แบบที่2ก็แบบนี้ นะฮะ แบบนี้มันใช้เยอะ 3 stack ได้แค่นี้เองอ่ะ และ มันสามารถต่อยอดได้เป็นแบบนี้นะ ผมลองสร้างดู นี่ เป็นแบบใหญ่แบบนี้เลย แต่เราไม่เอาดีกว่า โอเค ผมก็ทำแบบที่1ดีกว่า เนี่ย ผมได้สร้างเล่นไว้ ปึ๊บ นี่เลย คือผมไม่แน่ใจนะว่าในไอแลนด์เนี่ย มันจะ โดนน้ำแล้วตายหรือเปล่า เลยสร้างประมาณนี้ ก็เดี๋ยว เข้าไปในไอแลนด์แล้วก็ยกพื้น นี่คือพื้นปกติของเรานะ พื้นเนี่ย พื้นที่เป็น glowstone เนี่ย คือพื้นปกติ เดี๋ยวเราจะยกขึ้นมา1บล็อก 2 3 3บล็อกนะ แล้วก็ปูพื้นยาว โอเค ไป เข้าไปใน ไมคราฟนู่นกันเลย โอ้โห เกิดเยอะเลย โอเคฮะ เราก็กลับกันมาใน Minecraft Island กันเหมือนเดิม โอเค เราก็มาเริ่มสร้างกันเลยนะฮะ ใครมีตาแมงมุมมั่งกด1 โอเค เราก็ ปูพื้นไปเลย 16 บล็อก นี่ผมปูเสาไว้แล้วนะ โอเคไป นี่คือชั้นที่3ใช่ไหม ไปเลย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 ไป ทำไมมันไม่มีเสียงวางบล็อก นั่นไง ว่าแล้ว มันแหลก มันแบบ มันปิง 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 ปิง โอเค วางได้ละ โอเค เราก็ปูจนให้เสร็จนะฮะ โอเค เราก็ปูกันเสร็จแล้วนะฮะ โอเค เดี๋ยวผมทำทางขึ้นไปด้านบน พอเราปูตรงนี้เสร็จใช่ไหม เราก็ มาปูตรงนี้อีกชั้นหนึ่ง โอเค ปูไปเลย ปูไปเลย ไม่พอ โอเคเราก็พอได้แบบนี้แล้วใช่ไหม แล้วก็เอาไอเนี้ย texture plate มาประมาณ4 4 16 16 อันนะฮะ โอเควางไว้ตรงนี้ วางไว้ตรงนี้ วางไว้ตรงนี้ ทุกมุมเลยนะฮะ โอเค ต่อไปก็วางตรงนี้ ครับ เราก็ ต่อไปเราก็วางนี้ขึ้นมา 3 ช่อง 1 2 3 แบบนี้ฮะ ทุกเสาเลย โอเค 1 2 3 1 2 3 1 2 3 โอเค ต่อไปเราก็ไปเอา obsidian มาที่ผมทักปั๊มเอาไว้ นี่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 ปั๊มกับตรงเนี้ย เอามาครับ ด้านหน้ามันใช้3ชุด โอเค เราทำแค่ ด้านนอกก่อนนะ ด้านในเดี๋ยวผมขอไปปั๊ม obsidian เพิ่มแล้วค่อยมาไปอย่าแหลกอย่าแหลกลอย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  โอเค ทำทางขึ้นใหม่ เติดเติดเติด ทางขึ้น โอเคฮะ เราก็มาวางกันด้านบนแบบนี้ วางยาวไปเรื่อยๆเลยนะฮะ อ้าว ทำไมตรงนี้มัน ไม่เป็นไร เติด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 ดึงเติดดึงเติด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  เติดเติด เติดเติดดึง โอเค เดี๋ยวผมจะปูไปให้เสร็จแล้วก็ตัดภาพมาให้ดูดีกว่า โอเค เจอกันครับ โอเค เราก็ปูกันเสร็จเท่าที่ของจะมีแล้วนะฮะ โอเค เดี๋ยวปักทอดก่อน ปักทอด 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 เดี๋ยวจะมี creeper เกิดอีก โอเค ปักทอดไปนะฮะ โอเค ตอนนี้เราก็เอาเท่าที่มีก่อนนะ จะโดดลงไปแล้ว จ้าจัด <laughs> โอเค เดี๋ยวเราจะไป craft trapdoor กัน เดี๋ยวตรงนี้ขอแก้ มันเปลี่ยนเป็นบล็อกนี้ได้นะ โอเค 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 แบบนี้ แบบนี้ เหลือ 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 โอเคเราก็ไปเอา อะไรวะลืมเลยถังน้ำถัง กับแท็บคราฟ trapdoor มานะฮะ โอเคไป trapdoor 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 อ้าว what อ้าว warp กลับมาเฉย โอ้โหดู ping ผมดิ <laughs> ping เหลืออยู่ขีดเดียว แหลกก็หนักแหลกก็หนัก เฮ้ยให้กูลงไป อ้าวหนักแล้วหนักแล้ว warp กลับก่อน เซ็ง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  ไม่ลงไม่ได้ อ้าวประตูบั๊กนี่เอง โอเคเราก็มาครับเอาไม้ที่มีนี่แหละ อ้าว คลิกโต๊ะคราฟได้นี่เฉย คราฟมาให้เยอะที่สุดเลยนะ เดี๋ยวเราก็ไปปั๊มไม้กันดีกว่า อันนี้เอาออก ใส่เข้าไปโอเคเราไปตรงนู้นกันต่อ ไปตรงที่ฟาร์มไอ้นี่ พอเราได้ trapdoor มาแบบนี้แล้วใช่ไหมน่าจะไม่พอเนาะ เราก็มาวางตรงนี้ตรงนี้ วางตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้วางให้รอบเลยนะฮะ โอเค ตอนนี้เราก็มาทำระบบน้ำกัน เดี๋ยวขอแปะ ขออุดตรงนี้ก่อน โอเค เอาออก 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 มันเป็นอะไรเนี่ย แหลกโอ้ โอเค เราไปเอาถังน้ำมานะฮะ มา2อัน โอเค ไปตักน้ำมา ได้น้ำแล้วก็ hopper เราไปตกอยู่ด้านล่าง IS warp นี่ โอเค IS แล้วก็มาวางน้ำด้านบน มีอะไรเกิดอีกอะ ซอมบี้ ดาบ ทำไมมันตีแรงจังวะ อ๋อ มันเกิดจากตรงนี้ โอเค เราก็วางน้ำนะฮะ วางตรงนี้ วางตรงนี้ เอาออก วางตรงนี้ ออก โอเค ตอนนี้เราก็ไปเอายา ขอปักทอดกัน น้ำ breeding มา เพื่อที่จะไปอยู่บนน้ำ นั่นเอง breeding อยู่ในกล่องนี้ water breeding นี่ไง 8 นาที โอเค ไป โอเค ขั้นต่อไปนะฮะ คือมาตรงกลางแบบนี้ มันจะมีตรงกลางอยู่ตรงนี้เนี่ย เราก็ขุดจากตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ ลงมา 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 อุดน้ำ อุดน้ำ เอ้ย ไม่ใช่ผิดที่ เดินลำบากจริงๆ ให้พี่เดินสะดวกเถอะไอ้สอง อุดก่อนนะฮะ อุดก่อน ไอ้บ้าผิดที่แล้ว น้ำล้น น้ำล้น ปิดได้ยัง น่าจะปิดได้แล้วแหละ โอเค เราก็เอาตรงนี้ออก เอา ยังมีน้ำรั่วอยู่ นี่เอาออก ตรงนี้เอาออกให้หมดเลยนะ เอ้ย ไอ้บ้า เอามาได้ไง โอเค แล้วก็ทำเป็นทางยาวมาออกมานะฮะ ทำเป็นทางยาวออกมาแบบนี้ แบบนี้ แบบนี้ อันนี้ ก็วางตรงนี้ โอเค จะเอาตรงนี้จะเป็นน้ำแข็งก็ได้นะ เพื่อความเร็วในการ ไหลของของ โอเค ผมไปเอาน้ำแข็งดีกว่า มี 18 บล็อกจำได้ จะพอหรือเปล่า 18 บล็อก น้ำมันยาว 8 ก็พออยู่แล้ว นี่ไง เอาเกิดอีกแล้ว creeper เห็นไหม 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 มา เรามา fight กัน จ้ะ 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 อ้าว ตก ตกไป ตกไป ตายไป ตาย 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 โอเค เรามาทำกันต่อ ตึง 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 โอเค เราก็วางน้ำแข็งตรง เดี๋ยว วางหินตรงนี้ก่อน อ๋อ ผมลืมว่าเราต้องคราฟไอ้นี้ด้วย คราฟ ป้ายนั่นเอง 1 2 3 4 โอเค ประมาณนี้นะ แล้วก็เราก็มาอุดไว้ตรงนี้ น้ำก็จะไม่ไหลลงมานะฮะ ขั้นต่อไปเราก็ เอาน้ำแข็งมาวางไว้ตรงนี้ โอเค น่าจะมีเท่านี้แหละ ต่อไปก็คราฟกล่องออกมา กล่อง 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 เอามาสักกล่องหนึ่งก่อน ตรงนี้ hopper ก็วางไว้ตรงนี้ เดี๋ยวฝั่งนี้ค่อยไปหา hopper อีกตัวหนึ่งมา โอเค ต่อไปเราก็มากันตรงนี้เลยนะฮะ แล้วก็ตีตรงนี้ออกจนถึงตรงนู้นเลย มันจะตี fail ไปอัน fail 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 เราก็แปะป้ายมันตรงนู้นเลย เหมือนตรงเนี้ย เพื่อที่จะเนี่ยเวลาเราของตกมาปุ๊บ ของเดี๋ยวเราจะวางน้ำตรงนี้2บล็อกให้น้ำมันไหลไปทางโน้นทางเดียวนะ ถ้าเราไม่ทำแบบนี้ก็มันจะไม่ไหลนั่นเอง วางบล็อกตรงนี้ก่อน พอหรือเปล่าเนี่ยไป น่าจะไม่พอ โอเคขาด2อันนะเดี๋ยวไปค้ามมาเพิ่ม โอเคอ้าวน้ำไหล ไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอเคตอนนี้เราก็คราฟป้ายเพิ่มก่อน ป้ายเราล่ะ อ้าว วันไหนมาละ โอเคขึ้นมาบนนี้เหมือนเดิม แปะป้ายตรงนี้หนึ่งแปะป้ายตรงอ้าวแปะไม่ได้ ตรงนี้หนึ่ง ตรงนี้ไม่เกี่ยว แปะตรงนี้อีกหนึ่งอันโอเคตอนนี้เราก็เป็นทางน้ำธรรมดาแบบนี้นะฮะ ไปก็เอาเนี่ย พอวางน้ำตรงนี้นะฮะ ปึ๊บปึ๊บน้ำก็จะไปจบตรงนั้นพอดี อ้าวจะผิดไปช่องนึง ไม่เป็นไรยังไงของมันก็ตกถึงอยู่แล้ว สังเกตดูนะเดี๋ยวผมจะโยนนี่ไป ด้วยความเร็วของน้ำแข็ง นะเห็นปะ <laughs> โอเคต่อไปเราก็มาจุดไฟประตูเนเธอร์กัน อันนี้ก็เป็นอันเสร็จที่สาเหตุที่ต้องทำแบบนี้เนี่ยไอ้4อันเนี่ยคือป้องกันการที่มันจะเป็นน้ำinfinity และ ยังไงก็ถ้ามันตกลงมาตรงนี้ปุ๊บยังไงมันก็ต้องเดินไปเมืองน้ำอยู่แล้วใช่ไหม โอเคไม่ก็ทำเป็นบล็อกขึ้นมาก็ได้นะแต่ เดี๋ยวมันจะกระโดดออก เดี๋ยวตรงนี้ผมจะเอากระจกมาแปะไม่ก็ เอาอะไรมาแปะไว้ โอเค ตอนนี้ก็เอาจุด ตรงนี้จุดตรงนี้ เริ่มมีเสียงมาแล้ว จุดตรงนี้ จุดตรงอ้าว เดี๋ยวถ้ามันไม่ตายกับน้ำตรงนี้เนี่ยจะทำอีกแบบนึงนะคือการเอาแคคตัสมาฆ่าให้มันตายนั่นเอง โอเคก็ น่าจะประมาณนี้แหละ ทีนี้ก็รอของออกมาอย่างเดียวจบ โอเคเดี๋ยว ที่เหลือเนี่ยจะไปฟาร์มแล้วก็ทำให้เสร็จนะฮะ ก็ถือว่าการนี้ก็ขอ ตัดจบกันเพียงเท่านี้นะฮะโอเคไว้เจอกันใหม่ part หน้า เดี๋ยวให้ดู มันเริ่ม lag กันพอเปิดประตู เนี่ยประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวจะมีพวก ซอมบี้ pig ซอมบี้เกิด ปักถอดกัน ตรงนี้ก็ปิดไปก่อนนะ เดี๋ยวมีคนอัพ ไอ้บ้าเอ้ย จะขึ้นไปยังอ๋อตรงนี้ โอเค ตรงนี้ก็ออกก่อนเผื่อจะมีคนวาร์ปมาแล้วก็เข้าไปตรงน้ำนะ อาจจะมี creeper เกิดบางครั้ง โอเคก็สำหรับ part นี้ก็ขอขอบคุณที่เข้ามารับชมนะ โอเค เอาไว้เจอกันใหม่ part หน้าเดี๋ยวนี้ก็ ขอตัวลากันไปก่อน บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย